สิ มันสิอยู่แบบเย็น เย็น แต่ว่าหลวงตาเว้าหมองนี่ล่ะ <coughs> เนาะแต่กี้มันฮ้อน แต่ปัญหาเพราะมันเย็นแล้วล่ะ จึงอยากให้ผู้อื่น <laughs> เป็นคือเย็น บ่อยากให้ฮ้อน คันฮ้อนเนี่ยบ่จักเจ้าของเป็นบ้า กะจมให้ลูก ลูกจะไม่มันซัว บอกบ่ได้ใส่บ่ฟัง เพิ่นจมให้เขา เว้าซื่อๆก็บ่เป็น ใจละพอตายแล้ว ว่าให้ลูกซื่อๆก็บ่เป็นเว้าซื่อๆบ่เป็นบ่ต้องสูนนั่น ลาอันนี้บ่ถือเด้อล่ะเด้อก็ว่าซั่นตัว บักหำ ได้กินเด้อเหล้าล่ะ เพราะว่าแม่เลี้ยงมานี่ พ่อเลี้ยงมานี่มีแต่อาหารเด้อล่ะบ่เคยซื้อเหล้ามาเลี้ยงลูกเลี้ยงเต้าเด้อล่ะเด้อคือเอาล่ะก็เว้าเท่านี้หนึ่ง สักแตกแต่เรา กูเว้าหลายเทื่อเลยเพิ่นยังว่าอีกอยู่ <coughs> ยังย้อนไปอดีต <coughs> จังสินะ เด้อ ค่อยเว้าค่อยจ่าวจังสินะจะว่าหลวงตาคู่มือก็เว้าจังสิแหละ อยู่นี่หันมันลอยป่ายเนาะ รวมทั้งบวชเฉลิมพระเกียรติ123ผู้ได้พระ แน่นหน่อยผู้หนึ่ง <coughs> แต่ใหญ่กว่าพระแน่นแม่แน่ลูกโยมพ่อโยมแม่ มาเยี่ยมลูกเยี่ยมเต่าอยู่เรื่อยๆ จังสินะ <coughs> แม่ชีกับมัน39หรือ40นี่ล่ะ อยู่นำกันกันนี่หลวงตาพยายามเว้าอยู่จังซี่ล่ะอยู่เย็นๆเด้อมีหยังซอยแย่งกันเบิ่งแย่งกัน บัดตายเฮาก็จะได้ทำบุญให้กัน <laughs> แล้วสิเก็บกระดูกให้ <laughs> แล้วสิไปไว้หันหลวงตาว่า ก็ว่าจังซี่แหละ พระสงฆ์องค์นี้ก็คือการหลวงตาก็เว้าอยู่จังซี่ล่ะ ก็เลยบ่ได้เป็นทุกข์นำเพิ่นจังซี่นะอยากให้เฮ็ดจังซี่ พระพุทธเจ้าเพิ่นสอนให้ มีชีวิตอยู่ด้วยความสงบเย็นอย่างนี้ บัดนี้สุดท้ายบัด <coughs> ระวังตาหูจมูกลิ้นกายเลยเด้อกำหนด ใจบัดนี้ คันมันนึกมันคิดก็อย่าไปวุ่นวายนะมันเด้อ อย่าไปสูญให้มัน คันได้คิดแล้วก็ บ่เศร้าไว้ได้แม่นบ่ บางเทื่อก็สิคิดจะนอนบ่หลับพุ่นเนาะ ที่ธรรมดา อันนี้อารมณ์กรรมฐานเด้อฝากไว้แต่ว่าคนน่ะบ่ค่อยรู้จัก คันมันคิดหลายเพิ่นว่าบ่สงบคิดหลายโพดเพิ่นว่าเอ้า ก็ยังว่ามันคิด สิให้มันบ่คิดได้จังได๋ก็ยังว่ามันคิด จื่อไว้เด้อ ความจริงคือมันคิด ก็แล้วแต่มึงสั่นตัว เข้าใจตัว บ่แม่นเฮาได้นี่ กายไม่ใช่จิตจิตไม่ใช่กาย สิ่งที่เกิดร่วมกับจิตก็ไม่ใช่จิตไม่ใช่กาย วุ่นวายมันทำไม คิดเราก็กำหนดนี่นึกมาหัวใจเฮาเนี่ยคิดหนอคิดหนอ คิดหนอคิดหนอสำเนียกรู้ความคิดเกิดดับเกิดดับเกิดดับไหม คิดฮอดลูกดับบ่คิดฮอดหลานดับบ่คิดฮอดผู้นั้นดับบ่คิดไปหน้าคิดดับบ่คิดไปนั่นไปนี่ดับบ่ คิดเสียบุญให้ท่านมันเกิดดับเกิดดับบ่เป็นต้น คิดหนอ คิดหนอกำหนดสำเนียกรู้ว่ามันเกิดดับเกิดดับเกิดดับเบอร์ความคิด สำเนียกลงตรงนี้ ถ้าผู้ใด ยังไม่เห็นความเกิดดับปัญญายังไม่เกิด เนอะ เมื่อปัญญาไม่เกิดมันก็ได้แต่ศีลกับสมาธิ และจากหันไปเมื่อปัญญาไม่เกิดกิเลสก็แทรกได้เพราะฉะนั้นคิดไปก็ทุกข์ไปคิดไปก็ทุกข์ไป คิดไปก็ทุกข์ไปคิดไปก็พอใจบ่พอใจคิดเท่าใดแห่งศูนย์บางเถื่อ จะแม่นกูเปิดจะแม่นกูอิ่มจะแม่นกูเบื่อจะแม่นกูนาย ก็อยู่จังซี่แหละเห็นบ่ อันนี้ธรรมชาติของโลกเป็นจังซี่เบิดโลกได้บ่แม่นแต่เฮาได้ คำว่าพื้นหลวงตาก็เคยเป็นคักมาแล้วละเรื่องพวกนี้ก็ดี คิดอยากให้ผู้นั้นดีคิดอยากให้ผู้นี้ดี คิดอยากให้เป็นจังสั่นคิดอยากให้เป็นจังซี่จังซี่นะ เพราะฉะนั้นเด้อคิดหยังกะสร้างคิดหนอคิดหนอภาวนาเด้อ อย่าไปวุ่นวายนะมัน คันเฮาเข้าใจตัวนี้เด้อย้ำอีก เราจะไม่เครียดเลย คิดก็รู้ว่ามันคิด พอคิดปุ๊บดับปั๊บ คิดปุ๊บดับปั๊บคิดเรื่องเก่าก็ช่างแต่ไม่ใช่ของเก่า คิดปุ๊บย่ำใดดับคิดปุ๊บย่ำใดดับคิดปุ๊บย่ำใดดับ มันเกิดเองดับเองเกิดเองดับเองเกิดเองดับเองธรรมชาติของมันเป็นอยู่อย่างนั้นตามเหตุตามปัจจัยของมัน หน้าที่ของเรากำหนดสำเนียกรู้ว่าสิ่งนั้นๆเกิดดับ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 ไหมเท่านั้นเอง คันเท้าที่ใส่หลัก สมถะภาวนาคันมันขีดเด้อเพ่งลงมองหัวใจนี่คิดหนอ คิดหนอจ้องลงไปจ้องลงไปเพ่งลงไปเพ่งลงไปเพ่งลงไป คันเพ่งไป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 คันนี้กสมาธิเกิดส่งผลให้เกิดอุปจาระ ส่งผลให้ถึงอัปปนาเป็นฌานมันก็สงบ เห็นบ่เฮาอาศัยความคิดนี่แหละเป็นอารมณ์นั้นสามารถเข้าถึงสมาธิได้ แต่ถ้าผู้ใดอยากต้องการปัญญา คิดหนอสำเนียกลมมันดับ คิดอีกดับอีกคิดอีกดับอีกเกิดดับเกิดดับ บางทีมันหายวับไปก็ตาม พอคิดขึ้นมาอีกกำหนดอีกคิดขึ้นมาอีกกำหนดอีกคิดขึ้นมาอีกกำหนดอีก เรากำหนดอยู่อย่างนี้ เห็นมันเกิดเองดับเองเกิดเองดับเองนั้นคือตัวปัญญาเมื่อปัญญาเกิดขึ้นมาแม้คิด จิตก็สงบเห็นบ่ คนละเรื่องนะ บ่ได้วุ่นวายอย่างก็โจมันหงุดหงิด เอาความหงุดหงิดออกจากจิต จังสินะ คันศูนย์ ก็จะไปวุ่นวายนะมัน เด้อ คันศูนย์ให้ไปกระซังศูนย์หนอ ศูนย์หนอกำหนดเอาความศูนย์ความโกรธออกจากจิต ความโกรธไม่ใช่จิตจิตไม่ใช่ความโกรธอย่าไปวุ่นวายนะมันอีหยังเกิดขึ้นมากก็ดี คือการกับเฮาไปหลังไปหลงกำขี่ขออภัย เหตุจังได กำขี่เลยเหตุจังได ตอบหลวงตาบางทีจบเลยได้บัดเนี่ย กำขี่เลยเหตุจังได สาธุเนาะ กระเท่าหั่นหนึ่ง ฮู้จักว่ากำขี่ เฮากะล้างขี้เอาขี้ออก ขยันมันเหม็นเอาสบู่ใส่ น้ำยาใส่ กินเหม็นก็ออกขี้ก็เบิดมือก็สะอาดเพราะมือไม่ใช่ขี้ขี้ไม่ใช่มือ ไปวุ่นวายมันเหตุอีหยังข้อนี้ฉันใด ความโกรธก็เริ่มกับจิต ความโกรธไม่ใช่จิตจิตไม่ใช่ความโกรธ โกรธหนอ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  กำหนดสำเนียกรู้เมื่อสติสมบูรณ์ขึ้น มันจะไปทำลายโมหะเมื่อสติสมบูรณ์ 100% โมหะดับความโกรธก็หายวับเอง เกิดเองดับเองของมันอยู่จังสิ คันผู้ใดเข้าใจจังสิบ่ได้เดือดร้อนอย่างแม้ยังไม่ถึงพระนิพพาน ถ้าเดินตามทางสายกลาง ศีลสมาธิปัญญาเกิดขึ้นจังสิ หลดบ่ได้เดือดร้อนอีหยังปันใดใด เด้อคิดก็รู้ว่าคิด สงบก็รู้ว่าสงบ งุดหงิดก็รู้ว่างุดหงิดบ่สบายใจก็คิดก็รู้ว่าไม่สบายใจสบายใจก็รู้ว่าสบายใจ กำหนดสำเนียกรู้ทุกอย่างเหตุอยู่จังสิถ้าผู้ใดกำหนดเห็นมันเกิดดับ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 วิปัสสนาญาณเกิดขึ้นได้ เมื่อวิปัสสนาญาณเกิดขึ้นสมบูรณ์บริบูรณ์มรรควิถีเกิดเท่านั้นเองพอคิดปุ๊บ คิดยังไม่หนอเลยหรืออาจจะตรงหนอก็ได้หรือคิดวุบลงอย่างแรงเลยจำได้ว่ามันดับไปตอนไหน มันคิดเรื่องอะไรดับไปอย่างไร จำได้มรรคผลนิพพานก็เกิด จังสินา มันเป็นอารมณ์กรรมฐานความคิดเกิดเพราะฉะนั้นญาติโยม เด้อคิดก็จะไปวุ่นวายนะมันเข้าใจไหนย้ำไหน คนส่วนมากบ่ท่านได้เข้าใจก็วุ่นวายอีหลีตัวนี้ก็ดี ว่าแต่มันกวนเฮานางภาวนามิได้คิดขน่อยเพราะว่าเอ้า กันยังว่ามันคิด เนาะ บัดนี้แล้วแต่มึงว่าซั่นเด้อ คิดก็แล้วแต่เธอ เราจะดูเฉยๆเข้าใจตัว เบิ่งซื่อๆโบราณเพิ่นสอนเนาะ ซัวเขาด่ากันก็ เบิ่งซื่อๆเขาปล่อยเฮากะเบิ่งซื่อๆฟังซื่อๆเฮาบ่เอา คันเฮาบ่เอามันก็บ่สะเทือนจิต อันนี้บ่อยากได้แต่เฮาสุดแต่ฟ้าวเอา แม่นบ่ คันเห็นเขาเฮ็ดบ่ดีปุ๊บกูบ่มักสุดแต่ไปเอาเขาอันนี้บ่ดีนั่นเอามาใส่ใจเจ้าของไว้ จะเป็นมึงเว้ายาก เห็นบ่ แทนที่สิเฝ้าเอาถิ่มก็บ่เอาถิ่ม จังสินะ คันเขาเว้าบ่ม่วนเขาเว้าเพื่อนจะท่านสิเขาด่าหันด่านี่ ได้ยินแล้วก็แทนที่จะก็แล้วแต่เธอสิด่าตัว ขนาดสิว่าจังซั่นก็บ่ว่า ฟ้าวรับเอาปับแป้น รับเอาแล้วมาใส่ใจเจ้าของ แล้วก็มาจมให้เขาบัดนี้ เจ้าของเป็นผู้เอาเอง เขาก็ว่าเพราะเขาผุน แต่ว่าคนบางคนไปเอาของเขาอันนี้บ่ดีนั่นเอามาใส่เจ้าของไว้ไปจมให้เขาบัดนี้เครียดให้เขา จังสินะ คนขาดปัญญาเป็นอย่างนี้ทางโลก ไผก็สร้าง และจะอยู่ในโลกด้วยความเป็นทุกข์ แต่คันผู้ใดเข้าใจขึ้นหลวงตาว่าใครจะทำอะไรจะพูดอะไร เรื่องของเขา แมนบอ แมนบอ เฮาบ่ได้รูดซิบปากเขาไว้แมนบอ จังสินั่นเราจะไปห้ามเขาได้ ก็แล้วแต่เขาเสร็จแหละ นี่สุดท้ายมันเบิ่งนี่มือหลวงตาเนี่ย เด้อ นิ้วกลางคือจิต นิ้วซี่นี่คือบาป นิ้วนางนี่ คือบุญ สามอย่างนี่บ่แม่นอันเดียวกัน คันบาปเกิดร่วมกับจิตไผก็สร้างสิให้เขาเว้าดีมันเว้ายากมันเว้าบ่ได้ คันโทสะเกิดร่วมกับจิตปุ๊บ จิตมันก็สิสั่งด่าแม่มึงเพิ่นว่า อันปากบ่จักทีบจักแดงอางับอางับโคตรพ่อโคตรแม่หาไล่ตับไล่ไต หาตำตับตำไตตำใส่ตำพุ่งมึงก็อยู่จังซี่แหละ บัดบุญก็เรื่องกับจิตลาลาเพิ่นว่า ลาลา บักหำอีนาง เอิ้นผัวกับพ่อพ่อไปจังซั่นใด คันบุญเกิดร่วมกับจิตนั่นเว้าม่วน บาปเกิดร่วมกับจิตอีกเอาอีก บ่จอบบ่รู้บ่จู ก็อยู่จังซี่แหละ บัดบุญเกิดร่วมกับจิต ลาลาคำคำบักหำอีนาง ไปจังซั่นจังซี่ เนาะบ่น้ำเมียกับมวนบ่น้ำผัวกับมวนบ่น้ำพ่อน้ำแม่กับมวนเบิดแต่คันบาปเกิดร่วมกับจิตแล้ว ไปตามเรื่องมันเพราะฉะนั้นเขาที่ไปเครียดให้เขาบ่ได้ เพราะหยัง เพราะเขาบ่อยากเว้าจังซั่นดอก เขาบ่อยากเฮ็ดซัวบ่อยากเว้าซัวคนนั้น แต่ว่าบาปก็ร่วมกับจิต เขาไม่รู้วิธีรักษาจิตเขาไม่รู้วิธีปฏิบัติ จิตมีหน้าที่สั่งการเห็นบ่ เพราะฉะนั้นมันก็สั่งมาเมื่อกันเอาแม่มึงพันว่ากำกระปั้นเนี่ยเมื่อบ่จักที่จะได้กำปับตีปากเนี่ย มันก็ใส่รถ ปากไผมันก็ตีได้ ว่าแต่สั่งเถาะเพราะร่างกายเป็นขี้ข้า เห็นบ่ ใจเป็นนายร่างกายเป็นบ่าวผู้รับใช้จังสินะ แล้วสิไปโทษเขาได้ คันเฮาเข้าใจตัวนี้แล้วหลุดบ่เครียดให้คนใด ไม่มีใครทางโลกอยากชั่ว อย่างคนกินเหล้าจังสิเขาก็บ่อยากกินได้ คันบอกตามภาษาหลักธรรมนั่น แต่วันนี้ บาปเกิดร่วมกับจิตเขา โมหะเกิดร่วมกับจิตมันก็เลยหลง เมื่อหลงจิตก็เลยสั่งให้กิน เห็นบ่ บัด บุญก็เลิกกับจิตมันก็คิด เฮ้เฮาสิเศร้าซะบ่นอเศร้าเนาะ เห็นบ่ คันบุญก็เรื่องกับจิตนั่น แต่ว่าบัดบาปก็ลงกับจิตอีกฮะเอาสักก่อนเถาะพันว่า ก็เลยอยู่จังซี่แหละ เพราะฉะนั้นคนเราจึงเป็นไปตามอำนาจของจิตเพราะจิตเป็นผู้สั่งการแต่จิตจะสั่ง ได้ ต้องมีบาปและมีบุญเกิดร่วมกับจิตก่อนมันจึงจะสั่ง เพราะฉะนั้นเราภาวนานี่อบรมจิตนี่ตัวกลางนี่ อบรมจิตให้มันรู้เรื่องอบรมจิตให้มีปัญญา เมื่อปัญญาเกิดร่วมกับจิตบาปเกิดร่วม มันก็หูว่าเป็นบาปบัดเห็นบ่ เอาบาปบอก เมื่อบาปบอกมันก็บ่ได้เฮ็ดชั่ว บ่ได้เว้าชั่ว จังซี่นะบุญก็เรื่องกลัวกลมกับจิต ดูแลจิตอยู่อย่างนี้ เพราะฉะนั้นวิปัสสนาภาวนา การภาวนาคือการอบรมจิต จึงเป็นเรื่องจำเป็นสำหรับชีวิตของคนทั้งโลก ถ้าอบรมจิต ดีแล้ว บ่ว่าผู้ใดก็สร้างดีเบิดสุคน เห็นบ่ ดี ดี เนาะเว้าย้ำอีกซะ ดีดี หน้าก็บ่บูด บ่บึง บ่เข่ง บ่งอ บ่เครียดบ่สูนบ่สร้างคน จังซี่นะ เอาคือสวดไว้แถวมึงจังโมงวะ
15:43 ครับ 44 นาทีนะครับ
ฮะ
15:45 44 นาทีครับ
นาฬิกาอยู่นี่ฮะก็บ่ายสองหลวงตาระเบิงนาฬิกา แสดงว่าเนาะเอาสรุปเนาะ มันนี่สรุปซะมีโอกาสจะที่ไปบอกให้ฟังใหม่เด้อ เพราะญาติโยม ถวายอุปถัมภ์บำรุงวัดว่าศาสนามา หลวงตาอยู่บ่อชะแนงมาอยู่วัดเก่าก็ดี กะย้อนข้าวน้ำโภชนาหารญาติโยมเบิดสู่ฝ่าย จังสินะหลวงตาแผ่เมตตาให้คู่มือคู่มือ เว้าจังสิซะ คู่มืออีหลีใด บ่แม่นธรรมดา เนึกถึงญาติพี่น้องเนึกถึงญาติถึงโยม อุปถัมภ์บำรุงวัดว่าศาสนาก็ดีเบิดบ้านเบิดเมืองเขานี่แหละผู้บ่ได้มากะ เพิ่นก็เป็นบางส่วนเป็นบางคำบางข้าวเพิ่นก็ได้เฮ็ดน้ำกันอยู่ จังสินะ หลวงตาเลยแผ่เมตตาให้ประจำประจำเพราะฉะนั้นกะหลวงตาเว้ามามื้อนี้ เรื่องชีวิต เด้อ เฮาเฮ็ดผิดอีหยังมาแก้ไขซะ เอาบาปออกก่อนตาย พุทธเจ้าเพิ่นตรัส แก้ซะก่อนอานนท์ <coughs> ดูก่อนอานนท์ผู้ใดไม่อยากตกนรกต้องแก้ไขปัญหานั้นก่อนตาย ไม่ใช่ว่าอยู่มีชีวิตอยู่เป็นอย่างหนึ่งตายแล้วเป็นอย่างไม่ใช่ ต้องแก้ก่อนตายย่ำเด้อ แก้ที่ไหนอานนท์แก้อยู่ที่ใจนั่นแหละว่าท่านพุทธเจ้าเพิ่นว่านะ จังสินะ อยู่ที่ใจเฮานี่พอเหตุบาปภวังคจิตเก็บรักษาบาปไว้ เหตุบุญ ภวังคจิตก็เก็บรักษาบุญไว้อยู่น้ำกันบาปกับบุญ เครือก็ตำมักหุ่งนี่ทั้งปลาแดกทั้งน้ำปลาทั้งผงชูรสทั้งหมักเน่า ทั้งหมักหุ่งอยู่น้ำกัน คันเอาปลาแดกใส่หลายก็เค็ม เอาหมักเน่าใส่หลายก็สมจังสินะ อันนี้คือ กฎแห่งกรรมคือกันจังสิเพราะนั้นมันอยู่น้ำกันก็จริงอยู่คันบุญให้ผล บุญมีพลังสูงก็ให้ผลก่อน คันบาปมีพลังย่ำใดก็ให้ผล ก็อยู่อย่างนี้คันเท้าเอาบาปออกเบิดแล้วเหลือแต่บุญอย่างเดียวเย็น เย็นชีวิตเพราะนั้นหลวงตาปรารภมาเนาะก็สมควรแก่โอกาสและเวลา ก็ขออนุโมทนาสาธุการ พระมหาวงเดือนซึ่งเป็นลูกเป็นหลานเนาะ มาอยู่นำหลวงตาลอยอิ่มใจนำ พระจะได้พาญาติพาโยมเดินโยกมนั่งภาวนา พระเดชพระคุณหลวงพ่อก็เฮากะให้ดูแลธาตุขันธ์ พระบริหารศาสนามามาก ส่วนจากพระครูปริยัติวิราพรมันก็บริหารจังหนึ่งอาจารย์แพทย์รายกับบริหารอีกจังหนึ่ง อาจารย์มหาวงเดือนกับบริหารอีกจังหนึ่งเป็นต้น ซอยกันจันโล่งศาสนาทำหน้าที่คนละส่วน หลวงตาก็เลยอิ่มอกอิ่มใจ จะว่าเว้าแต่มือแรกจนหอดมือนี้ หลวงตาก็ดีอิ่มใจนำญาตินำโยมลูกๆหลานๆไปศึกษาเราเรียนภาคเพียรปฏิบัติแล้วโง่ขึ้นมาอยู่กับพ่อกับแม่กับพี่กับน้อง อันนี้ถือว่าญาติสังคโหเอตมังคารมุตตมังด้วยอานุภาพบารมีคุณพระศรีรัตนตรัยคือคุณพระพุทธเจ้าพระธรรมและพระสงฆ์คุณงามความดีบารมีธรรมทั้งหลายทั้งปวง ที่พระเถรานุเถระครูบาอาจารย์พระสงฆ์องค์สามเณรแม่จีแม่พราหมณ์พ่อพราหมณ์ ญาติโยมสาธุชนทั้งหลายทุกท่านทุกคนทุกฝ่าย ที่มาแล้วนี้ก็ตามไม่ได้มาก็ตามเป็นต้น เราให้ทานรักษาศีลศึกษาเรียนภาคเพียรประพฤติปฏิบัติธรรมมา แล้วหลับตาลงสักนิด สำรวมจิตให้มั่นคงเป็นสมาธิ น้อมจิตให้เข้าถึงบุญกุศลบารมีธรรม น้อมบุญกุศลบารมีธรรมให้เข้าถึงจิตถึงใจ เมื่อจิตใจของเราสมบูรณ์บริบูรณ์ไปด้วยบุญด้วยกุศลแล้วย่อมแช่มชื่นเบิกบานเอิบอิ่มผ่องใสผ่องแผ้ว น้อมเกล้าถวายเป็นพระราชกุศล แด่พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชบรมนาถบพิตรรัชกาลที่ 9 พร้อมด้วยบุรพมหากษัตริยาธิราชเจ้าทุกๆพระองค์ที่สวรรคตไปแล้ว น้อมเกล้าถวายเป็นพระราชกุศลแด่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถในรัชกาลที่ 9 พระบรมราชชนนีพันปีหลวง น้อมเกล้าถวายเป็นพระราชกุศลแด่พระบาทสมเด็จพระปรเมนทรรามาธิบดีศรีสิน มหาวชิราลงกรณพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าสุทิดาพระบรมราชินีเจ้าคุณพระชินีนาถพิราชกัญญาณี สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาพระบรมวงศานุวงศ์ทุกๆพระองค์ น้อมบุญน้อมกุศลถวายแด่บุรพาจารย์เจ้า พระเถราจารย์เจ้าของเราท่านทั้งหลายทั่วประเทศไทยตลอดทั่วโลกมีหลวงปู่เสาหลวงปู่มั่นหลวงปู่ขาวเป็นต้น อุทิศบุญกุศลให้แก่บิดามารดาของใครของมันเด้อ เนื้อก็เห็นใบหน้าแววตาของพ่อของแม่ พ่อแม่เมตตาให้ชีวิตเราท่านทั้งหลายมา อุทิศบุญกุศลให้แก่ปู่ย่าตายายสามีภรรยาบุตรธิดาลูกหลานครูประชาอาจารย์ผู้มีอุปการะคุณทั้งหลายทั้งปวงตลอดเทวดาอารักษ์เจ้ากรรมนายเวรบรรดาสรรพสัตว์ทั้งหลายขอทุกๆฝ่ายจงรับรู้และรับทราบขอให้อนุโมทนาสาธุการเหมือนกับตนทำเองถ้ามีความทุกข์ขอให้พ้นจากทุกข์ถ้ามีความสุขอยู่แล้วขอให้สุขยิ่งๆขึ้นไป ขอพระเถรานุเถระครูบาอาจารย์พระสงฆ์องค์สามเณรแม่ชีแม่พราหมณ์พระพราหมณ์ ญาติโยมสาธุชนทั้งหลายทุกท่านทุกคนทุกฝ่าย ที่มาแล้วนี่ก็ตามไม่ได้มาก็ตามโดยเฉพาะน้อมบุญถวายแด่พระเดชพระคุณหลวงพ่อ พระราชปรีชาญาณมุนี หลอมมหาวิริโยเป็นต้น ขอทุกๆฝ่ายจงมีแต่ความสุขความสงบความร่มเย็น เจริญรุ่งเรืองในธรรมขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าตลอดไป เจริญด้วยจตุรพิธพรชัยทั้งสี่ประการ คืออายุวรรณะสุขะพละปฏิภาณธนสารสมบัติธรรมสารสมบัตินึกคิดสิ่งใดเป็นไปโดยชอบประกอบไปแล้วด้วยธรรม ขอความคิดความปรารถนานั้นๆจงพลันสำเร็จจงพลันสำเร็จจงพลันสำเร็จและในที่สุดขอทุกฝ่ายขอให้รู้แจ้งแทงตลอดซึ่งอริยสัจธรรมนำตนให้พ้นจากความทุกข์ถึงสันติสุขกล่าวคือมรรคผลพระนิพพานด้วยกัน จงทุกท่านทุกคน เทอญ